ข่าวดีคนพิการ DES ผุดคูปองดิจิทัลนะคะ ลุยเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น จะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับเงินดิจิทัลของผู้พิการนะคะ เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ทางช่องนะคะก็ได้นำข่าวสารดีๆนะคะ เกี่ยวกับผู้พิการนะคะ มานำเสนอในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังทางช่องอยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ DES นะคะสดช.ผนึกหลายหน่วยงาน เปิดเวทีประชาพิจารณ์ร่างกฎกระทรวงสำหรับคนพิการดันงบหนุนเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลผ่านคูปองดิจิทัล วงเงินเบื้องต้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ลดใช้เอกสารที่เยอะแยะยุ่งยาก ดึงมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ เป็นที่ปรึกษาโครงการ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES เป็นประธานเปิดการประชุมประชาพิจารณ์นะคะ ต่อร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารการสื่อสารนะคะ บริการโทรคมนาคมนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อการสื่อสารและก็บริการสื่อสาธารณะนะคะปลัด DES กล่าวว่าเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยแผนพิจารณาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคือสดช.นะคะ ที่สนับสนุนให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสารสนเทศ องค์ความรู้และบริการผ่านเว็บไซต์สดช.จึงมีแนวทางให้กลุ่มคนพิการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมความคิดเห็นและช่วยผลักดันร่างกฎกระทรวงนะคะสำหรับคนพิการให้เกิดเป็นรูปธรรมและมีผลบังคับใช้ทำให้คนพิการสามารถเข้าถึงโลกดิจิทัลได้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะทำให้เกิดความเสมอภาคในสังคมนะคะซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีคนพิการประมาณ 2-3 ล้านคน หากคนเหล่านี้นะคะสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐที่กำลังปรับเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีดิจิทัลได้ จะทำให้คนพิการนะคะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ เช่น สามารถทำการค้าขายหรือสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของระบบราชการได้นะคะ ซึ่งสดช.นะคะมีภาระหน้าที่ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะ โดยตั้งใจทำงานให้ครบทั้ง3ระบบ คือระบบต้นน้ำสนับสนุนหน่วยงานราชการให้มีเว็บไซต์กับแอปพลิเคชันสำหรับคนพิการเข้าถึงได้ด้วยเช่นกันกับคนทั่วไป และระบบกลางน้ำนะคะคือการส่งข้อมูลต่างๆไปยังคนพิการโดยทั่วถึงระบบปลายน้ำคือคนพิการเองต้องมีเครื่องมือในการเข้าถึงข้อมูลดังนั้นนะคะจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าร่างกฎกระทรวงนี้จะมีผลบังคับใช้คนพิการจะเข้าถึงโลกดิจิทัลได้และสามารถเข้ารับบริการของภาครัฐได้อย่างครบถ้วนนะคะศาสตราจารย์ก็ได้กล่าวไว้นั่นเองนะคะและด้านเลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกล่าวว่านะคะร่างกฎกระทรวงฉบับนี้มีการรับฟังความคิดเห็นและระดมสมองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา 2-3 ครั้งแล้วครั้งนี้นะคะเป็นการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพิ่มเติมจากผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อที่จะนำข้อมูลที่สำคัญไปสู่การปรับปรุงร่างกระทรวงนั่นเองนะคะให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจากนั้นนะคะก็จะนำไปเสนอในที่ประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้กับผู้พิการก่อนที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีในโอกาสต่อไปนะคะโดยร่างกฎหมายเพื่อคนพิการฉบับใหม่จะสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะโดยสาระสำคัญของร่างกฎกระทรวงนี้นะคะคือการสนับสนุนคนพิการเพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลในรูปแบบคูปองดิจิทัลเพราะความคิดเห็นส่วนใหญ่นะคะมองว่าตรงกับความต้องการของผู้พิการอีกทั้งการดำเนินการสามารถสอดรับกับการเชื่อมโยงกับระบบบัตรดิจิทัลของคนพิการที่ออกโดยกรมส่งเสริมผู้พิการหรือพก.นะคะเบื้องต้นนะคะสดช.ก็ได้ตั้งเป้าสนับสนุนงบประมาณเพื่อสนับสนุนคูปองดิจิทัลให้คนพิการเพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลตามความต้องการโดยขั้นต่ำของคูปองดิจิทัลจะมีมูลค่า 5,000 บาทหรือมากกว่านั้นนะคะทั้งนี้ต้องพิจารณาความจำเป็นของคนพิการและก็งบประมาณจากทางภาครัฐเป็นหลักนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะที่ผุดโครงการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้ความเท่าเทียมนะคะของทุกคนในประเทศเรานะคะผู้พิการก็จะต้องมีความเท่าเทียมกับผู้ที่มีภาวะปกตินั่นเองนะคะด้านคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะหรือ DPU ผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะคะกล่าวว่าขณะนี้นะคะการดำเนินโครงการนี้คืบหน้าไปแล้วเกือบ 100% เต็มแล้วนะคะโดยทีมงานของมหาวิทยาลัยเป็นการรวมตัวของคณาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทั้งจากสาขาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีรัฐประศาสนศาสตร์และนิติศาสตร์มีการบูรณาการศาสตร์ระหว่างสาขาอย่างครบถ้วนตรงกับโจทย์ที่ได้รับจากสดช.นะคะจึงทำให้มีผลลัพธ์ออกมาดีวันนี้นะคะจึงเหลือเพียงแค่การนำข้อเสนอแนะจากผู้ที่เข้าร่วมประชาพิจารณ์ไปปรับแก้นะคะในร่างกฎกระทรวงเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะสำหรับข้อกังวลส่วนใหญ่ของผู้เข้าร่วมประชาพิจารณ์มีอยู่2ประเด็นหลักๆเลยนะคะคือ 1. การทำให้กระบวนการมีความสะดวกโปร่งใสทั่วถึง และตรงกับความต้องการของผู้พิการ และ 2. การลดใช้เอกสารในการยื่นขอใช้สิทธิ์เพื่อลดภาระให้กับคนพิการนะคะ ดังนั้นนะคะร่างกฎกระทรวงนี้นะคะ จึงวางแนวทางให้คนพิการยื่นเรื่องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์กำหนดให้ประสานกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ในการดำเนินการเพื่อสนับสนุนคนพิการได้รวมทั้งเปิดโอกาสนะคะให้มีการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะคะเข้ามาช่วยประมวลผลเพื่อสร้างความโปร่งใสความรวดเร็วนะคะและลดขั้นตอนในการใช้เอกสารส่วนรูปแบบการสนับสนุนคนพิการเพื่อนำไปจัดซื้อหรือเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเครื่องอำนวยความสะดวกเพื่อการสื่อสารนะคะผลจากการรับฟังความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยนะคะที่ดำเนินการมาหลายครั้งแล้วได้สรุปนะคะได้ข้อสรุปว่าการสนับสนุนด้วยคูปองดิจิทัลจะเหมาะสมและตรงกับความต้องการของคนพิการมากกว่ารูปแบบอื่นรวมทั้งสดช.นะคะก็สามารถดำเนินการได้ด้วยกำลังคนที่มีอยู่นะคะก็สามารถควบคุมและก็ตรวจสอบได้ตลอดกระบวนการนั่นเองนะคะนายประสมสุขแสวงนะคะผู้เข้าร่วมประชาพิจารณ์กล่าวว่าเห็นด้วยนะคะกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสนับสนุนมาเป็นการให้คูปองดิจิทัลนะคะแต่อยากให้ลดการใช้เอกสารจำนวนมากเพื่อยื่นขอรับการสนับสนุนอาทิเช่นนะคะใบรับรองเงินเดือนหลักฐานการชำระภาษีและ statement ต่างๆเป็นต้นนะคะซึ่งเป็นการเพิ่มภาระด้านเอกสารให้ผู้พิการจึงอยากให้ลดเพดานการใช้เอกสารต่างๆในการพิจารณาลงและหันมามองเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนและการนำไปใช้ประโยชน์ของอุปกรณ์ที่จะได้รับการสนับสนุนเพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นหลักมากกว่านะคะเนื่องจากผู้พิการบางกลุ่มนะคะเช่นกลุ่มคนทำงานและก็นักศึกษานะคะมีความจำเป็นมากในการใช้อุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงเทคโนโลยีส่วนปัญหาของการยื่นเอกสารเห็นว่าการที่สดช.นะคะจะประสานกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการซึ่งมีข้อมูลพื้นฐานของคนพิการอยู่แล้วมาประกอบการดำเนินการและพิจารณาจะทำให้ลดขั้นตอนต่างๆลงไปได้นะคะและก็การทำงานก็จะได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองเป็นที่ยอมรับของคนพิการโดยทั่วไปนะคะข่าวสารนี้เป็นข่าวสารที่ดีมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็ดำเนินการไปเกือบ 100% แล้วนะคะก่อนที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีในโอกาสต่อไปนั่นเองนะคะข้อมูลข่าวสารนี้นะคะต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะที่ได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะและทางช่องก็ได้นำมาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะและข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้จะดำเนินไปยังไง นะคะ จะเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่นะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้นะคะ เมื่อทางช่องอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะคะ ก็จะรีบมาลงให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อออกไปให้ท่านอื่นๆได้รับทราบด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ